ครับผมมาฟังเพลงนี้ครับไกด์สตริงสตริงบ้างนะฮะแนวสตริงบ้างนะครับผมเพลงนี้ เพลงสองอย่างที่ค้างใจอ่า เขียนคำร้องทำนองโดยวินชัยพรนะมาฟังไกด์ครับสตริงสตริงบ้างนะ ลองลองดูครับ คำว่ารักเกิดมีขึ้นมา ใช้เวลาในคำว่าเรา จับมือกันก้าวผ่านร้อนหนาวสุขและเศร้าเราไม่ทิ้งกัน เกิดอาเพศเหตุการณ์ไม่หวัง เมื่อหนทางแห่งรักหักหัน มือที่สามมาทำให้ร้าวฉานเขาคนนั้นแทรกความเป็นเรา อ้าว ต้านไม่อยู่สู้ไม่ไหว ในเมื่อใจของเธอเลือกเขา ความหวานชื่นวันและคืนที่เคยเป็นเราคืออดีตได้แต่คิดถึงวันเก่าๆวันนี้เรา เจ็บเหงา เดียวดาย คำว่ารักสองเราสิ้นหวัง สิ่งที่ค้างไม่เคยห่างหายคือสองอย่างที่ฟังฝากไว้ หนึ่งเสียใจสองได้น้ำตา ต้านไม่อยู่สู้ไม่ไหว ในเมื่อใจของเธอเลือกเขา ความหวานชื่นวันและคืนที่เคยเป็นเราคืออดีตได้แต่คิดถึงวันเก่าๆวันนี้เรา เจ็บเหงาเดียวดาย คำว่ารักสองเราสิ้นหวัง สิ่งที่ค้างไม่เคยห่างหายคือสองอย่างที่ฟังฝากไว้ หนึ่งเสียใจสองได้น้ำตา คำว่ารักสองเราสิ้นหวัง สิ่งที่ค้างไม่เคยห่างหายคือสองอย่างที่ฟังฝากไว้ หนึ่งเสียใจสองได้น้ำตาคือสองอย่างที่ฟังฝากไว้ หนึ่งเสียใจ สองได้น้ำตา จบไกด์ครับ สองอย่างที่ค้างใจสตริงบ้างครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ